ฝันเห็นงู ตัวสีดำ ฝันว่าไปตัวเองอะไปที่แม่น้ำแม่น้ำหนึ่ง ฝันว่าตัวเองอะไปที่แม่น้ำแม่น้ำหนึ่ง ทีนี้พอไปที่แม่น้ำแม่น้ำที่นั้นปุ๊บ มันเป็นเหมือนสะพานใหญ่ๆเป็นสะพานข้ามใช้แบบว่าเอารถข้ามอะแล้วก็เป็นที่เอาไว้เหมือนดูวิวไว้ชมวิวอะเนาะ ลูกค้าขาใคร F อะไรเดี๋ยวหนึ่งวนให้แล้วก็ F มาเรื่อยๆเดี๋ยวหนึ่งขอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อน ใครเจ้าทูบลูกค้า ซี เอฟ ทูบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี ใครจะเอา หินถูกหวย ซี เอฟ หินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครจะเอาปีเสียดูดซับ ซี เอฟ ปีเสียดูดซับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครจะเอาปีเสียเดี่ยว ซี เอฟ ปีเสียเดี่ยวด้ายแดงนะคะหนึ่งร้อย สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครจะเอาปีเสียหยก ซี เอฟ หยกสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครจะเอาแหวน ซี เอฟ แหวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครจะเอาลิป ซี เอฟ ลิปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครจะเอาแป้งลูกค้า ซี เอฟ แป้งนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี ใครจะเอากล่องสุ่ม F กล่องสุ่มนะคะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี ใครจะเอากล่องสุ่มลูกค้า ซี เอฟ กล่องสุ่มสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครมาไม่ทันเราเดี๋ยวดึงให้แคปค่ะ ใครมาไม่ทันเราไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดึงให้แคปใครจะเอาครีม F ครีมสองร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีใครจะเอาเซรั่ม ซี เอฟ สองร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีใครมาไม่ทันเราเดี๋ยวให้แคปเราค่ะ
แกะให้หน่อย กัดตรงไหนลูก กัดตรงไหน
ลูกค้าขาใครแคปลาวแล้วกดหนึ่งมาให้หนึ่ง ใครแคปลาวแล้วกดหนึ่งมาให้หนึ่ง
ให้แม่บีบให้แป๊บนึงนะเอาน้ำออก
โอ้น้ำมันเต็มเลย เป็นเม็ดๆเลยรอบแขนหนูเลย ใครแคปแล้ว choker สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะลูกค้าจ๋า choker สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ใครแคปลาวแล้วกดหนึ่งมาค่ะ ใครแคปลาวแล้วกดหนึ่งมาค่ะ อาจจะเล่าความฝันต่อ
เราไม่เอามาปิดตั้งนานแล้ว อาจารย์ข้ามไหม เปิดพัดลม
ฮานอยขอเน้นเม็ดเดียวเก้าแปด หรือใครจะเล่นวันนี้กันเบิ้ลนะคะวันนี้อาจจะออกเบิ้ลนะฮานอยวันนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาเบิ้ลสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นใครจะรูดเบิ้ลรูดเบิ้ลได้เลยนะคะใครจะรูดเบิ้ลรูดเบิ้ลได้เลยเล่าให้ฟังค่ะ ฝันว่าไป ไปที่แม่น้ำแห่งหนึ่ง มันเป็นสะพานแบบสะพานโค้งๆใหญ่ๆเหมือนเป็นจุดให้เราชมวิวแล้วก็มีรถขับผ่านก็ไปยืนยืนอยู่กลางสะพานเสร็จแล้วก็เดินลงมากันกับครอบครัวกับทีมงานแล้วก็ลูก แต่ลูกเนี่ยในฝันนะไปคนเดียวคือน้องสมาย เดินลงมาเสร็จปุ๊บ ไปขึ้นเรือเรือเนี้ยเป็นเรือที่เขาล่องไว้ในแม่น้ำล่องไปในแม่น้ำเพื่อชมวิว ก็นั่งอยู่บนเรือเรือก็ล่องจากข้างฝั่งตรงที่เราลงเรือ ล่องไปเรื่อยๆจนกลายไปอยู่กลางน้ำพอลงไปอยู่กลางน้ำปั๊บ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรากลัวส่งสลิปทางไลน์ค่ะลูกค้าจ๋าใคร ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะส่งสลิปทางไลน์ได้เลยนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักไปนะทักไปคือมิจฉาชีพนะคะ ต่อนะคะทีนี้เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งก็ รู้สึกว่ากลัวจังเลยอะเอ้ยทำไมเรือมากลางกลางน้ำและหนึ่งอะเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นอยู่แล้วหนึ่งฝันอะไรเกี่ยวกับน้ำไม่ได้เลยนะคะก็คือแบบจะเป็นคนกลัวมากๆทีนี้หนึ่งก็เลยบอกตาว่าตา เข้าเข้าเข้าข้างๆได้ไหมกลัว กลัวเนี่ยเดี๋ยวเรือจมไปทำยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วมันก็เกิดเหมือนคลื่นเป็นคลื่นแบบ feel เหมือนคลื่นสึนามิอ่ะมันเกิดแบบว่าเป็นเป็นแบบเมฆสีดำอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคลื่นขึ้นแล้วเรือเนี่ยมันก็ถูกซัดแล้วก็คนคนพายเรือไอคนที่เขาบังคับเรือเขาเขาขี่เรือเขาเรียกขี่ป่ะเรือ เรือขับหรือขี่ ขับหรือขี่ คนที่เขาเขาไอ้นั่นแหละเออไอเนี่ยเรือบังคับเรือเขาก็พาเขาเข้ามาถึงฝั่งพอลงจากฝั่งพอตอนที่จะลงจากฝั่งอะ ลูกค้าจ๋าส่งสลิปทางไลน์ได้เลยค่ะถ้าลูกค้าทักไลน์ไม่ได้ลูกค้าจิ้มลิงก์ไม่ได้ลูกค้าทักแชทเพจใครจิ้มลิงก์ไม่ได้ลูกค้าทักแชทเพจนะคะมหาเศรษฐีลืมปล่อยค่ะขอโทษทีมหาเศรษฐีสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะที่หนึ่งใส่อยู่ สองหนึ่งออกนอยเฉพาะกิจเรียบร้อย
ศูนย์ต้องมา
สองหนึ่งออกเฉพาะกิจเหรอ นอยเฉพาะกิจมันแทงทางไหนอะ
วันนี้ออกเองเลยมันสมมติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จริงด้วย ใครเล่นนอยเฉพาะกิจได้เลยค่ะสองหนึ่ง เลขฝัน
เออมาเลย
จริงๆอ่ะ นอยเฉพาะกิจออกสองหนึ่งจริงๆเราต่อ ทีนี้พอตอนที่หนึ่งจะก้าวลงจากเรือ หนึ่งจะก้าวลงจากเรือ เออในฝันหนึ่งถ่ายรูปสมัยนะก่อนที่จะเจอสึนามิคือถ่ายรูปสมัยก่อนในฝันน่าจะก้าวลงจากเรือป๊าบพอตอนก้าวลงจากเรือท้องฟ้ามันเปลี่ยนเป็นสีฟ้าออกเขียวๆคลามๆอะไรเงี้ยค่ะ ฟ้าเขียวๆคำๆพอก้าวลงไปปุ๊บเฮ้ยทำไมเป็นสีนี้ก็ตกใจแล้วก็เห็นงูอยู่ตัวหนึ่งบอกป้าระวังงูฉกนะเรียกปะเรียกสามีค่ะป้าระวังงูฉกระวังงูกัดลูกระวังงูฉกลูกถอยงูเนี่ยเขาเลื้อยขึ้นมาอันนี้เป็นขอบแม่น้ำใครเคยเป็นแบบไปแม่น้ำนะมันจะเป็นขอบแม่น้ำเขาเลื้อยขึ้นมาแล้วเขาก็เอาตัวเขาอะหัวเขาอะโผล่ขึ้นมาแค่เนี้ย โผล่ขึ้นมาแค่เนี้ยที่เหลือตัวเขาอะอยู่ในน้ำแต่ไม่เห็นหรอกว่าตัวเขาใหญ่แค่ไหน เฮ้ยจริงๆสองหนึ่งจริงๆไม่ได้ตอแหล สองหนึ่งจริงๆ ทีนี้ หนึ่งก็เลย บอกว่าอุ๊ยงูอะไรอะ และทีเนี้ยยายคนนึงก็ว่าไม่ต้องกลัวดอกเขาไม่กัดดอกเขามาหานั่นน่ะ พูดเป็นภาษาแบบภาษาโคราชกึ่งกึ่งอีสานน่ะ ประมาณว่าเขาไม่ต้องกลัวหรอกเขามาหามึงอะประมาณว่างูตัวเนี้ยมาหาหนึ่งหนึ่งก็เลยว่า บ้าจะมาหาทำไมอะไรเงี้ยทีเนี้ยหนึ่งก็เลยเดินไปหาแกแล้วแกก็เลยบอกว่ามานี่ เขาฝาก ลอตเตอรี่มาให้มีคนฝากลอตเตอรี่เอ่อมีมีเขาฝากลอตเตอรี่มาให้ มาเอาเขาฝากลอตเตอรี่มาให้ในลอตเตอรี่เนี่ยเป็นแผงวางอยู่ค่ะ เป็นแผงวางอยู่แผงใหญ่มากแต่แผงนั้นน่ะตัวเลขก็เป็นตัวเลขเลขลอตเตอรี่ปกติสีปกติแต่ตัวแผ่นที่เขาเอามาให้หนึ่งอ่ะมันเป็นตัวเลขหกตัวแต่จำไม่ได้ จำได้แค่นี้ จำได้แค่นี้เลยค่ะ จำได้แค่เป็นเลข เลขเนี้ยไม่พูดได้ไหม ไม่พูดได้ไหมอ่ะเพราะมันเป็นเลขความฝันหนึ่งไม่กะหนึ่งไม่พูดเลขความฝันเลย เลขเนี้ยค่ะ ลูกค้าจ๋าใครทักไลน์ไม่เป็นลูกค้าทักแชทเพจนะคะ เป็นเลขนี้เลยค่ะ บอกว่างูอ่ะชี้ไปที่งูว่างูน่ะฝากลอตเตอรี่มาให้หนึ่งลอตเตอรี่เป็นสีแดงเป็นเลขนี้ แต่หนึ่งไม่กล้าซื้อนะคะและหนึ่งก็จะไม่ซื้อนะ หนึ่งก็จะไม่ซื้อหนึ่งให้ทุกคนซื้อนะคะเพราะหนึ่งไม่ซื้อหนึ่งซื้อไม่ได้ถ้าหนึ่งซื้อเลขหลุดแน่นอนค่ะ ขอโทษด้วยเมื่อวานนี้ซื้อเลขผีเลขหลุดจริงๆ เมื่อวานซื้อเลขผีบอก เลขหลุดจริงๆซื้อไม่ได้เลย อ่ะ เลขนี้ ฝากด้วย ฝากด้วยเลขนี้ ฝากด้วยนะคะเลขนี้ ไม่เคยฝันเป็นคนฝันแล้วจำไม่ได้พอตื่นขึ้นมาได้ก็กดเครื่องคิดเลขเอาไว้เลยค่ะ เพ <clears throat> ราะว่าเป็นคนชอบลืมความฝันตัวเอง พูดไม่ได้นะเขาไม่ค่อยพูดคือหนึ่งจะบอกว่าหนึ่งเป็นตั้งแต่ตอนท้องแล้วค่ะเวลาที่หนึ่งฝันเลขตัวเลขความฝันนะให้ดูได้เดียวแต่ว่าพูดไม่ได้ถ้าพูดแบบ พูดไม่ได้อะเออ ใครแคปหน้าจอแล้วลองไปกลับด้านดูนะคะ จะเห็นแน่นอน ปีนี้เป็นปีที่เราไม่สามารถซื้อได้จริงๆคือใครที่ยังไม่รู้อ่ะขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะหนึ่งกำลังปั้นรูปปั้นปู่อนันตนาคราชนะคะไว้ที่ที่ดินของหนึ่งที่อยู่ห่างจากบ้านไปประมาณสักสองร้อยเมตรได้ปะ เนาะ ประมาณร้อยร้อยสองร้อย ประมาณร้อยสองร้อยเมตรเนี่ยค่ะ ประมาณร้อยสองร้อยเมตร ห่างจากบ้านหลังเนี้ยหนึ่งไปประมาณร้อยสองร้อยเมตรหนึ่งจะปั้นรูปปั้นปู่ที่นั่นแต่ขอพูดก่อน ว่าหนึ่งไม่ได้ปั้นมาเพื่อต้องการเรียกเก็บเงินทำบุญเพราะหนึ่งไม่รับเงินทำบุญนะคะรูปปั้นที่ปั้นตรงนั้นหนึ่งจะปั้นเพียงเพื่อให้คนเข้ามากราบไหว้ ให้คนเข้ามากราบไหว้มีดอกไม้ธูปเทียนให้ฟรีๆไม่ต้องเสียเงินจ่ายเงินค่าบูชาเข้ามากราบได้ไหว้ได้ฟรีๆเลยไม่ต้องเสียเงินค่าบูชา ขอบคุณนะคะ ไม่ต้องเสียเงินค่าบูชา สร้อยปู่ตอนนี้ขอบอกก่อนว่าหมดนะคะซึ่งเอ่ออาร์มขอขออีกแบบหนึ่งให้หน่อยที่ได้ที่อีกแบบหนึ่งอะ อีกแบบหนึ่งอะ หนึ่งก็ไม่รู้มันจะอั้นไม่อั้นเนาะแต่หนึ่งก็ให้หนึ่งให้พวกพี่ก็บอกว่าอั้นพอไม่ให้ก็บอกว่าไม่ให้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจ้ะ คนในกลุ่มบางคนก็บอกว่าไม่อยากให้หนึ่งออกมาไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดแจกหวยเลยแต่ก็ต้องเข้าใจหนึ่งนิดนึงว่า บางคนไม่มีเงินกับเราวันที่สิบหกใส่เสื้อสีน้ำตาลค่ะถ้าเสื้อสีน้ำตาลไม่มีใส่สีส้มค่ะ อ่ะขอพูดเคลียร์ประเด็นตรงนี้เลยนะลูกค้าจ๋ากลุ่มน่ะหนึ่งจะมีมีกลุ่มไว้เพื่อวางแนวทางให้ลูกค้าก่อนเช่นหุ้นหนึ่งไม่ได้เอาออกนอกกลุ่มลงให้เฉพาะในกลุ่มนะคะหรือว่าบางวันหนึ่งไม่ได้เอาฮานอยมาไลบอกหนึ่งก็จะลงให้ในกลุ่มทุกวันอยู่แล้วนะคะแต่ในเรื่องของการที่ว่าบูชาของเพื่อเข้ากลุ่มหนึ่งขอความกรุณานะตรงนี้ว่าลูกค้ายังไม่มีเงินยังไม่ต้องบูชางบน้อยเงินน้อยยังไม่ต้องบูชาถูกหวยกับหนึ่งก่อนถูกด้วยกันแล้วค่อยกลับมาบูชากันนะคะสิบหกกุมภาพันธ์นี้ขอเป็นธีมสีน้ำตาลค่ะใส่เสื้อสีน้ำตาลนะคะหรือว่าสีส้ม